สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านครับ พบกับกับผมครับทิดเกียรติ พาม่วน เมื่อนี้ครับศุกร์ ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับมื้อนี้กับบรรยากาศนะครับ เย็นๆในจักหน่อยนะครับ ซึ่งสี่ห้ามื้อที่ผ่านมานะครับอากาศหนาวนะครับบ้านเฮาอุณหภูมิลดนะครับช่วงนี้ อุณหภูมินะครับก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แต่มีข้อมูลข่าวสารจากทางกรมอุตุนะครับพี่น้อง ว่าประมาณวันที่ยี่สิบสี่มื้ออื่นนะครับถึงยี่สิบแปด อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศานะครับโดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบนภาคอีสานนะครับอุณหภูมิจะลดลงนะครับเกิดอากาศกลับมาเย็นมาหนาวอีกระลอกหนึ่ง ช่วงนี้นะครับอาจบ่ค่อยได้ลงข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของพี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับ เพราะว่าเงินส่วนต่างเงินนะครับเงินรายละ หนึ่งพัน บาทพี่น้องหลายท่านก็ได้รับเงินกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าบางท่านบางรายก็ยังไม่ได้รับเงินนะครับจังใดแล้วก็อย่าลืมนะครับเช็คข้อมูลกับทางสำนักงานเกษตรอำเภอหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ธกสนะครับให้เพิ่นได้ตรวจสอบข้อมูลของพี่น้องนะครับว่าสาเหตุที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับเป็นเพราะสาเหตุหยัง
สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ ตามหัวข้อคลิปที่ผมได้ลงไว้นะครับว่า เตือนภัยพี่น้องเกษตรกรนะครับ ระวังนะครับอาจสูญเสียเงินโดยบ่รู้สาเหตุนะครับนั่นก็คือครับ ตามที่ทราบกันนะครับช่วงนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาระบาดนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งมิจฉาชีพ ระบาดหนักในประเทศไทย บ่ว่าแค่ประเทศไทยนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับหลายประเทศนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้าถึงเบิด ช่วงแรกๆนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะมาในรูปแบบนะครับ คอลเซ็นเตอร์โทรมาหาเฮานะครับ หลอกเฮาว่ามีพัสดุไปรษณีย์ตกค้างอยู่หม่องนั้นอยู่หม่องนี้นะครับบ่สามารถส่งมาให้เฮาได้ หลอกให้เฮาโอนเงินนะครับไปให้กับแก๊งมิจฉาชีพ เฮาก็หลงเชื่อนะครับ หลงเชื่อโอนเงินไปให้เขานะครับจากนั้นก็หายมิดจีรีนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลอกเอาเงินเฮาโดยปริยายนะครับ ทุกมื้อนี้นะครับมาหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่ชอบซื้อของออนไลน์นะครับเล่นโทรศัพท์เมืองไลฟ์สดนะครับจากเน็ตไอดอลจากดาราคนดัง ยิ่งตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ เน็ตไอดอลหรือว่าแม่ค้าขายของออนไลน์นะครับจะมีนะครับ กล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มในราคาที่ย่อมเยานะครับแล้วก็ให้พี่น้องนะครับได้ทำการสั่งซื้อกล่องสุ่มนะครับจากดาราคนดังนะครับซึ่งหลายๆท่านนะครับแม่ค้าออนไลน์นะครับตัวจริงนะครับเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับแก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ทุกมื้อนี้เขาสามารถปลอมเพจนะครับปลอมเฟซของบุคคลต่างๆนะครับที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เป็นดาราคนดังเป็นเน็ตไอดอลได้ ดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับหากเห็น Messenger นะครับที่เป็นรูปของเน็ตไอดอลหรือว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็จะเพิ่งหลงเชื่อนะครับหากเป็น Messenger ส่งข้อความมานะครับทาง Messenger นะครับบอกว่าจะมีกล่องสุ่มนะครับส่งไปให้เฮาฮอดบ้านนะครับแต่ว่าให้เฮาโอนเงินมาก่อนนะครับถ้าเป็นลักษณะของ Messenger พี่น้องจะเพิ่งหลงเชื่อนะครับ เอาจริงๆเอาจริงๆนะครับบ่ต้องเชื่อนะครับหากพี่น้องสั่งซื้อ ของออนไลน์นะครับ จาก โทรศัพท์นะครับก็ขอให้สั่งซื้อจากการไลฟ์สดนะครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะว่าเน็ตไอดอลหรือว่าดาราก็จะมีตัวตนนะครับมีตัวตนนะครับสร้างจากไลฟ์สด ก็ขอเตือนไว้นะครับพี่น้องครับ มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับตอนนี้อาระบาดหนักโดยเฉพาะช่วงปีใหม่เป็นช่วงนะครับ แจกของขวัญนะครับกะอย่าหลงเชื่อนะครับเพราะว่าตามโบราณเพิ่นว่าไว้แล้วนะครับของฟรีนะครับบ่มีในโลกของฟรีบ่มีในโลกนะครับก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับจากทางทิดเกียรตินะครับ จังได้แล้วนะครับในเทศกาลปีใหม่ก็จะถึงนี้นะครับทิดเกียรติพาม่วนเองนะครับขอขอนะครับให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงร่ำรวยกันนะครับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีใหม่ นะครับส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่ต้อนรับปีหกหกนะครับอีกบ่กี่มื้อที่จะถึงนี้นะครับ จังไดก็ขอให้รักษาสุขภาพไว้นำครับช่วงสองสามมื้อมานี้นะครับสองสามมื้อต่อไปนะครับอากาศจะหนาวนะครับอากาศจะเย็นลงผู้เฒ่าผู้แก่ก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆนะครับห่มผ้านะครับอาบน้ำตะเวียงตะเว้นนะครับสำหรับคลิปนี้กับผมเองทิดเกียรติ พาม่วนนะครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ